ชาวบ้านให้ออกไปตัดต้นมะพร้าวเนี่ย เห็นแล้วเห็นลูก ลูกมะพร้าวแห้ง ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร เลยลองเอามา ทำดูครับ พันสาม พันสี่ พันห้า แล้วแต่อายุของแต่ละต้นของเขาครับ พอดี ผมเคย ดูใน YouTube นะครับ เห็นเขาทำ มันสวยดีผมก็ ตอนนั้นผมอยู่ ดับเพลิง ตอนนั้นอยู่เทศบาลชุมพวง พนักงานดับเพลิง ชาวบ้านให้ออกไปตัดต้นมะพร้าวเนี่ย เห็นแล้วเห็นลูก ลูกมะพร้าวแห้ง ก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรเลย เลย นึกได้ว่าเปิด YouTube ดูว่าเห็นเขาทำบอนไซมะพร้าว เออ ก็สวยดี ก็ เลยลองเอามา ทำดูครับ ตอนที่ว่าทำนี่ ทำนี่ก็ตายเยอะเหมือนกันนะครับ กว่าจะได้ กว่าจะได้มาแต่ละต้นนี่โอ้ ยาก แล้วก็ต้องใช้เวลาครับ นาน เป็นปีอะกว่าจะได้แบบนี้แบบนี้ครับ มันอยู่ มันอยู่ที่อายุของ แต่ละต้นครับ ที่ ที่ ที่ว่าเราจะขาย อย่างต้นเนี้ย อย่าง อย่างต้นนี้นะครับ ก็ประมาณ พันกว่าบาท พันห้า พันสาม อย่างเงี้ย พันสาม พันสี่ พันห้า แล้วแต่อายุของแต่ละต้นของเขาครับ อย่างนี้ก็พัน อย่างเงี้ย ไอ้ ต้นนี้ก็ ปีหนึ่ง ต้นนี้ก็ ต้นนี้ก็ปีหนึ่ง ต้นนี้ก็ปีหนึ่งอะ ต้นนี้ พวกเนี้ยราคาพันขึ้นหมดแล้วครับ